เดี๋ยวพี่เล็กเนี่ยจะติดนะครับไฟนะครับให้กับชุดเกราะของพี่โทนี่นะครับด้วยนี่เลยนะครับนี่น้องๆเห็นนะครับอันนี้เป็นหลอดไฟที่มีชื่อว่าหลอด LED นั่นเอง สวัสดีครับผมกลับมาพบกับพี่เล็กอีกแล้วนะครับกับรายการ Maker Man ชุดเกราะฮีโร่พี่เล็กทำได้น้องๆก็ทำได้นะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วครับเราได้ทำชุดเกราะนะครับให้กับพี่โทนี่ไปแล้วนะครับตรงส่วนหน้าอกนะครับแต่พี่เล็กดูแล้วรู้สึกว่ามันโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ครับมันยังขาดอะไรบางอย่างนะครับพี่เล็กก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวพี่เล็กเนี่ยจะติดไฟนะครับให้กับชุดเกราะของพี่โทนี่นะครับด้วยนี่เลยนะครับนี่น้องๆเห็นนะครับอันนี้เป็นหลอดไฟที่มีชื่อว่าหลอด LED นั่นเองนะครับหลอด LED เนาะนี่มีหลายๆแบบหลายสีเลยนะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันเนาะเดี๋ยวพี่จะติดลงไปนะครับบนชุดเกราะนี่แหละแต่พี่เล็กเนี่ยนะครับไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าเลยนะครับ ทำไงดีอืม พี่เล็กคิดออกแล้วครับหาผู้ช่วยดีกว่าครับวันนี้นะครับพี่เล็กมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับจากประเทศสวิสสวิตเซอร์แลนด์นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เอ็มด้วยครั
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับพี่เอ็มครับผมอาเชิญนั่งก่อนครับผมจะได้ไม่เมื่อยเนาะ
ท่านนี้ครับ อ่า ครับผม
อ่าพี่เอ็มครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่เอ็มเป็นใครมาจากไหนครับ
อ่า พี่ชื่อเอ็มนะครับก็คือชื่อจริงชื่อวัชระภูษาคุณนะครับเป็นนักวิชาการอยู่กองส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์แห่งชาติองค์การคณิตศาสตร์แห่งชาตินั่นเองครับ
ชื่อยาวมากๆเลยนะครับฮะ
ครับชื่อยาวมากครับครับวันนี้น้องเล็ก
นะครับ วันนี้ครับนี่เราก็เห็นเนาะอันนี้อันนี้พี่เอ็มน่าจะรู้จักนะครับมันคือหลอด
อ่า อ่าครับ
LED นะครับอ่าวันนี้ครับผมมีเรื่องรบกวนพี่เอ็มนิดนึงครับช่วยแนะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการต่อใช้งานหลอดไฟแอล
ใช่ครับ หลอดแอล อี ดีใช่ไหมครับ
อี ดีด้วยครับแล้วก็มันมีตั้งหลายหลอดมันจะต้องต่อยังไงบ้างครับให้มันติด
อืม ครับ ได้เลยครับ สังเกตนะครับหลอด LED เราเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองขั้ว แอล อี ดี ก็คือจะมีหลอดทั้งหมดสองขั้วก็คือขั้วที่เป็นขั้วบวกหรือขั้วลบหรือขั้วแอนโนดกับแคโทดนั่นเอง
เราเราดูยังไงครับพี่เอ็ม
อ่าครับดูที่นี่ก็ได้ครับขายาวเลยครับจะเป็นขั้วบวก
อืมขายาวเป็นขั้วบวกนะครับ
ครับ ใช่ครับขาสั้นจะเป็นขั้วลบง่ายๆเลยหรือถ้าไม่ถือถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆปุ๊บ ไปเจอคนตัดขาไปแล้วให้ขามันเท่ากันเงี้ย
ครับ
เราก็สามารถเอาเป็นหลอดเนี้ยไปลองกับหลอดไฟได้
ผมจะลองดูดีกว่าครับผมจะลองต่อดูเดี๋ยวให้พี่เอ็มช่วยตรงนี้ก่อนนะครับอ่าเผื่อผมต่อแล้วมันช็อตตุ้มเราจะได้ตายไป
ได้ครับได้เลยครับยินดีครับได้ อ่าครับได้ครับ
พร้อมๆกันอืมไม่ใช่
จะได้เป็นเพื่อนกันครับจะไม่เหงา
อืม ยาวขั้วบวกขั้วบวกสีแดงนะครับอ่าเด็กๆพยายามใช้เป็นมาตรฐานนะครับมันจะได้ไม่สับสนเนาะปึ๊บปึ๊บอ่าเราก็พันไว้ก่อนนะครับใช้มือพันได้เลย
อ่า อ่า ต่อไปเลยครับ สวยงามครับพี่เล็กอ่าคราวนี้ถ้าพี่เล็กจะลองทดสอบว่ามันติดไม่ติดพี่เล็กก็ต้องเอา
อ่านี่ทำครั้งแรกนะเนี่ย
แบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไฟเข้ามาใน
อ่าครับผม
อ่าลองเลยครับพี่เล็ก
ไม่ดีครับ จะดีนะครับมันจะไม่ตุ้มตามใช่ไหมครับ
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ช่วยช่วยกันครับทุก
เฮ้ยชิวอ๋อ
อ่าพี่เล็กหยิบหลอดมาสีเขียวเหมือนกันหมดเลย
ติดแล้วครับ
โอเคติด เห็นไหมครับยากไหมพี่เล็กก็
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยากเท่าไหร่ครับมันจะติดตลอดใช่ไหมครับคราวนี้พี่เล็กเราจะใส่สวิตช์ให้มันเพื่อปิดเปิดได้
อืม อ๋อสวิตช์ไฟ
คราวนี้ใส่สวิตช์ปุ๊บ เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งสมมุติว่าเราจะให้มันติดเราก็ต้องมาพันสายใหม่อีกรอบเราไม่เอาแล้วครับคืราวนี้เราจะใส่สวิตช์
อ ม อืม
เราก็จะต่อไฟเส้นไฟบวกผ่านสวิตช์ตัวนี้
อืมต้องเป็นไฟบวกใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ อ่า
เปิดเลยครับตามเปิดเลยนะครับเปิดเลยนะครับเปิดไม่ใช่คนละเปิด
พี่ลองแตะ อ๋อพี่เล็กจะเปิดพี่เหรอ
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บอ่าเป็นไงครับพี่เล็ก
อ่าติดแล้วครับสุดยอดเลย
เห็นไหมครับนี่คือการปิดเปิด คราวนี้เราก็บัดกรีแล้วมันก็จะแน่นหนาเลยวงจรนี้ครับ
อืมวันนี้ครับขอขอบคุณพี่เอ็มมากๆครับที่มาช่วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครั บขอบคุณมากครับ ครับยินดีครับ มาใหม่ๆมาบ่อยๆก็ได้นะครับ
อ่าได้ไม่ไม่ได้ค่าตัวนะครับมาโอ้
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับอ่าโอเค
ครับ
โอเคขอบคุณมากครัับ
ขอบคุณคร บ
เคพี่เอ็มขอบคุณมากครับอ่ะคนต่อไปครับพี่เปรมครับเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือให้พี่เปรมด้วย
สวัสดีครับน้องเล็กไม่ใช่
ทางนี้ครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมพี่เปรมเชิญนั่งก่อนครับผมเดี๋ยวจะเมื่อยนะครับพี่เปรมก็อายุก็เยอะแล้วนะครับกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีก็นั่งก่อนดีกว่าครับครับพี่เปรมเป็นใครมาจากไหนครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ก็ชื่อเปรมชัยบุญเรืองนะครับปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับดูแลในส่วนของกิจกรรม Enjoy Maker Space นะครับ
อ๋อเป็นเจ้าของห้องนี้นั่นเองครับอ่าเรายืมห้องพี่เปรมนะครับแล้วก็ขโมยเครื่องไม้เครื่องมือพี่เปรมใช้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอเคครับพี่เปรมวันนี้มีเรื่องรบกวนนิดนึงครับพอดีเมื่อกี้พี่เอ็มสอนผมต่อวงจรหลอดไฟไปแล้วนะครับแต่ทีนี้พอเอาไปใช้งานเนี่ยมัน
ครับ อืม
มันติดติดดับดับๆอะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่แน่นครับอ่าพี่เปรมมีแนะนำไหมครับวันนี้
ครับ อ่านะครับ นะครับการเป็น maker ครับเราต้องมองปัญหานะครับเราต้องมองปัญหาว่าที่เราต่อเนี่ยมันพันกันอยู่เฉยๆเนาะมันหลุดใช่ไหมครับบางทีมันก็หลวมนะครับเราต้องมีตัวช่วยนะครับเชื่อม
มี อืม อืมใช่แล้วครับ อืม ตัวช่วย
โลหะต่างๆเนี่ยให้มันติดกันเขาเรียกว่าการ
ใช้อะไรดีครับ
บัดกรี
บัตรกรีครับบัตรกรีอ่าโอเคมันมันเป็นยังไงครับไอ้บัตรกรีเนี่ยครับ
นะครับ อ่า การบัดกรีก็คือการใช้ความร้อนไปหลอมเหลวตะกั่ว
อืม อืม
ให้โลหะมันเชื่อมติดกัน
อื
นะครับโดยใช้ตะกั่วเนี่ยเป็นตัวเชื่อมนั่นเอง
ม อ๋อ
อ่ะ
ในการบัดกรีนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับพี่เปรมครับ
อุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือ หัวอินทรี
หัวแรงครับหัวแรงหัวแรงอื
ไม่ใช่ไม่ใช่ หัวแรงครับนี่เลยนะครับแดงๆนี่ไฟขึ้นนะครับหัวแรงนะครับนะแล้วก็มี
ม ควันขึ้น อ่า อันนี้คืออะไรครับ
ตะกั่วครับตะกั่วบัดกรีนะครับแล้วก็มี
ตะกั่วนะครับอ่านี่ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว
ครีมหรือว่าน้ำยาประสานอันนี้จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าในส่วนของตัว
อืม
ตะกั่วเนี่ยก็จะมีสารพวกนี้เคลือบอยู่แล้วนะครับ
อืมโอเคครับอ่า แล้ววิธีการบัดกรีต้องทำไงครับทำให้ดูเลยดีกว่าเมื่อกี้นี่ผมแอบต่อไปแล้วครับสวยไหมครับสวยงามไหมครับแบบนี้อืม
อ่ะ วิธีการ อ่าสวยงามครับ การบัดกรีก็คือการใช้หัวแรงเนี่ยจี้ไปที่ตัวโลหะนะครับจี้ไปที่ตัวโลหะแล้วเติม
อืม
ตะกั่วเข้าไปนะครับ
ตะกั่ว
นี่ควันขึ้นออกมาเลย
ว้า อีกอย่างหนึ่งผมเคยได้ยินมาว่าควันตะกั่วเนี่ยเป็นอันตรายใช่ไหมครับจริงๆเป็นอันตรายเนาะก็ถ้าถ้ามีพวกพัดลมอะไรเงี้ยก็ใช้พัดลมเป่าไปไปเป่าไปหาคนอื่นครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราไม่โดนก็พอนะครับไม่ใช่นะครับก็อย่าให้โดนใครเนาะ
เป็นอันตรายครับ ใช่ครับ <laughs> ไปหาคนอื่นเป่าไปข้างนอกครับ อ่าจริงๆก็จะมีพัดลมดูดอากาศดูดออกไปนะครับ
อ่าครับ
เอาหัวแรงนะครับที่ค้างเข้าไปที่ตัวของ
สายไฟ
สายไฟนะครับตัวตัวโลหะมันนะครับ
กับขาแอล อี ดีเนาะ
ที่เข้าไปแล้วก็เติมตะกั่วเข้าไปที่บริเวณใกล้ๆกับหัวแรงนะครับให้ตะกั่วมันล้อมนี่นะครับ
อื
ไม่เอ่ยแล้วก็ยกขึ้น
ม
ครับ
แต่เขาบอกอย่าจี้นานมากนะครับเพราะว่าความร้อนมันจะไปทำให้อุปกรณ์เราพังได้นะครับต้อง ช่วงแรกๆไม่เป็นไรครับแต่ว่าพอฝึกจนชำนาญแล้วพยายามเนาะ
ใช่ครับ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็ปัดควันนิดนึงเข้าพี่เปรมไป ก็สังเกตนะครับเมื่อกี้สังเกตดูว่าถ้า ถ้าไม่เอาหัวแรงไปจี้ที่ตรงขาหรือโลหะที่เราจะเชื่อมเนี่ยครับตัวตะกั่วมันจะติดไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นใช่ไหมครับพี่เปรมก็เลยต้องทำให้ตัวขาเนี่ยมันร้อนก่อนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยการใช้หัวแรงแบบไปไปจี้นะครับ ว้าสวยงาม นี่ไฟติดแล้วนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากมากเนาะพี่เปรมเนาะครับในการบัดกรีนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เปรมมากๆนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้หัวแรงบัดกรีกับเรานะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราจะเรียกมาใช้งานอีกนะครับไม่ได้ค่าตัวนะครับอ่าแต่ว่าเรียกไม่มานะครับ
ไม่มาครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เปรมก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่เปรมด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เปรมครับ เอาละครับเราได้วงจรหลอดไฟ LED ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดนะครับลงไปบนชุดเกราะของเรากันดีกว่าครับผม เจาะรูขนาดประมาณเท่าเท่านะครับตัวหลอด LED ของเรานะครับก็ มันเป็นกระดาษนะครับใช้อะไรเจาะก็ได้ครับง่ายๆครับเป็นไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้หรือว่าไขควงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็พยายามเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ปืนกาวนี่แหละ อ่าเป็นไงบ้างครับดูดีไหมครับดูดีไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ให้พี่โทนี่ดูดีกว่าครับว่าใส่แล้วพี่โทนี่จะดูเท่ขึ้นมาไหมครับนี่ไปดูกันเลย เรมเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดเกราะช่วงอกกับแผ่นหลังของพี่โทนี่ของเรานะครับแถมมีไฟสวยงามด้วยนะครับดูเป็นชุดเกราะแห่งอนาคตเลยทีเดียวเนาะก็ตอนหน้านะครับ อี พี หน้าเนี่ยนะครับพี่เล็กนะครับจะมาประดิษฐ์ชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยของพี่โทนี่นะครับนั่นก็คือ หัวนั่นเองครับซึ่งจะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชุดเกราะของพี่โทนี่ของเราด้วยนะครับนี่หน้าตาก็ที่ออกแบบไว้ก็คือแบบเป็นเหมือนรถตุ๊กๆแบบนี้นะครับมันจะเหมือนขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับและสามารถนะครับติดตามชมรายการย้อนหลังของพี่เล็กรวมถึงรายการต่างๆจากทางอวชนะครับได้เนาะทาง เอ็น เอส เอ็ม Thailand ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เล็กและพี่โทนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ